แพลตฟอร์มสมุดเยี่ยม.ไทย ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 ที่ต้องเว้นระยะห่าง ลดความเสี่ยงของการรับและส่งต่อเชื้อ แพลตฟอร์มเปิดให้เกิดการเยี่ยมเยียนให้กำลังใจทางไกล แบบไม่เจอหน้ากัน สมุดเยี่ยม.ไทย พัฒนาโดยบริษัท อะไร และมอบให้มูลนิธิ THNIC ใช้เป็นสื่อกลางในการแบ่งปันเรื่องราว ประสบการณ์ การกักตัว อยู่ที่บ้าน โรงพยาบาลสนาม หรือ Hospitel ผู้ที่สนใจสามารถเข้าใช้งานได้ที่เว็บไซต์ สมุดเยี่ยม.ไทย ค่ะ
แพลตฟอร์มสมุดเยี่ยม.ไทยที่เราพัฒนาจะเป็นเว็บแอปพลิเคชันนะครับผมก็คือท่านไม่จำเป็นจะต้องมี เป็นแอป หรือต้องโหลดแอปอะไรก็คือใช้เว็บเบราว์เซอร์นะครับกดเข้าไปบนอินเทอร์เน็ตแล้วก็เข้า ลิงก์สมุดเยี่ยม.ไทยก็สามารถใช้ ระบบของเราได้แล้วนะครับก็คือไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ พอท่านเข้ามาแล้วเนี่ยก็คือเราสามารถเราให้เว็บเพจ กับท่านฟรีแล้วก็โดเมนของท่านฟรีเลยนะครับผมก็คือสามารถเปิดสมุดเยี่ยมเป็นของตัวเองได้แล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นโดเมนแชร์ให้เพื่อนๆให้มาเยี่ยมคุณได้ด้วยนะครับ ในหน้าเว็บไซต์แล้วก็มีฟีเจอร์ให้สำหรับ เล่าเรื่องราวนะครับอาจจะต้องแบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็สามารถแนบรูปภาพอัลบั้มไปได้นะครับผมเรามีระบบ เขียนข้อความเยี่ยมให้กับผู้ที่เข้ามาในสมุดเยี่ยมของเรานะครับนอกจากนั้นแล้วสำหรับ เจ้าของสมุดเยี่ยมนะครับก็ยังสามารถที่จะตอบกลับข้อความเป็นข้อความขอบคุณให้กับ ผู้ที่มาเยี่ยมได้นะครับผมสิ่งที่เรามีให้ก็คือเรามีระบบวิดีโอคอลนะครับสามารถที่ อาจจะทำให้คนที่มาเยี่ยมเราเนี่ยสามารถพบปะกันออนไลน์ได้นะครับซึ่งระบบวิดีโอคอลนี้ต่างกันยังไงก็คือเราสามารถที่จะบอก schedule ที่เรา สะดวกนะครับว่าเราสามารถที่จะวิดีโอคอลได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นะครับก็เซตห้องขึ้นมานะครับผม ตรงนี้ก็จะต่างจากว่าถ้าเรามีวิดีโอคอลแล้วก็มีสมุดเยี่ยมเนี่ยมันก็จะไม่เป็นการ ละเมิด privacy กันนะครับเพราะบางทีบางท่านก็อาจจะไม่อยากที่จะแชร์ account ที่เป็นโซเชียลมีเดียของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นการใช้วิดีโอคอลบนสมุดเยี่ยม.ไทยเนี่ยก็นอกจากจะเป็นการพบปะเพื่อนๆเราก็ยังเป็นการ รักษา ความเป็นส่วนตัวของตัวเราเองอีกด้วยนอกจากนั้นจะมีอีก2ตัวนะครับก็คือการตอบกลับข้อความเยี่ยมนะครับก็คือในหน้าตัวคอมเมนต์เนี่ยเราสามารถที่จะ broadcast ตัวข้อความเยี่ยมนะครับกลับไปถึงผู้ที่ทิ้งข้อความเยี่ยมให้เราทุกท่านได้นะครับผมก็ระบบก็จะส่งอีเมลไปหาท่านเหล่านั้นอย่างเช่นขอบคุณที่มาให้กำลังใจหรือมาเยี่ยมเยียนกันนะครับตรงนี้ก็ทำได้แล้วจุดหนึ่งที่ อยากจะแนะนำที่เรามีความแตกต่างคือเรามีการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวด้วยครับก็คือถ้าเกิดเราเปิดในโหมดตัวที่เป็น privacy นะครับเราสามารถบอกได้ว่า สมุดเยี่ยมนี้จะใช้เฉพาะกลุ่มเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีลิงก์นะครับก็จะสามารถเข้าได้คนที่ไม่มีลิงก์นะฮะก็คือไม่มีโค้ดเนี่ยก็จะสามารถเข้ามาแล้วก็จะเห็นแค่หน้าปกของเราแต่พวกคอมเมนต์ต่างๆที่เพื่อนๆเราทิ้งไว้ก็จะไม่เห็นนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นโหมด privacy ที่เรามีให้นะครับอันนี้เป็นของคุณเพนสีนะครับผมคุณเพนสีก็ได้ใช้สมุดเยี่ยมของเราเนี่ยระหว่างที่ได้อยู่ที่ hospital นะครับ ก็จะมี หน้าสมุดเยี่ยมมีอัลบั้มนะครับมีผู้ให้ มาเขียนข้อความเยี่ยมไว้อย่างล้นหลามนะครับแล้วก็สุดท้ายเราก็ได้จัด session การพูดคุยกันด้วยระบบวิดีโอคอล ของจริงนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับระบบตรงนี้ก็ใช้งานได้ทุกอุปกรณ์นะครับขอแค่มีเว็บเบราว์เซอร์เท่านั้นนะฮะถ้าเกิดท่านใดสนใจก็สามารถที่จะ เข้าลิงก์ตรงนี้ได้นะครับจะ search บน YouTube ว่าคู่มือการใช้งานสมุดเยี่ยมก็ได้หรือว่าจะเข้าด้วย QR code ตรงนี้ก็ได้นะครับผม